นี่มันจะมันจะยิงได้เข้าใจบอก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะโปรตีก็ขนอิฐบล็อกมานะคะรถคันนี้นะคะ
อ้าว บอกหาเรื่องในว่ากันบ่นี่
เอาบอกคอยก็นั่งให้มัน เจ้าจะได้เอาใดไง
อ๋อ
เอานี่แหละ
ตอกบัดนี้
เอาคนตีมาตะปูมามานี่นี่
เฮ็ดไอ้เบิ่งอะเฮ็ดเป็นนะเฮ็ดงานเฮ็ดการนะ
อยู่นู้น โอ้อยู่นี่แหละลูกพี่
เอาค้อนปอนมัด มาเด้งรับไว้โจ้ อย่าเหยียบตะปูเด้อตะปูข่อยงอได้อย่าเหยียบได้ อามเหยียบตะปูได้ย่านตะปูข่อยงอ ตอกให้มันลิบเลยไหม เออแบบมันละ
เดี๋ยว เริ่มมาบ่เนี่ย
ก็ได้ แต่แม่จะตอก
มันไม่ตรงนะ เออตรงนะ เลื่อนไปยังไม่ต้อง
ตอกมันเซิงแน่ถือไม้เลยเด้อ มันเสียวใส่มือได้
ไปปรับอีกทีที่
มันน้อยนะหัวค้อนเนาะ เพราะเพราะว่าใจเราจะลด
ไม่รู้ ไปบ้านม่วงก็ได้มั้ง มันจะมีทางไปอีกอะครับ
นี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะ
ใช่
อัปเดตงานนะคะวันนี้นะคะมีการอัปเดตเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เช้าวันนี้นะคะ
เจอสี่แยกเราเลี้ยวซ้าย
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะในช่องแอร์แฟมิลี่นะคะช่องเปิดของลุงช่องไฟกกอกนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่นะคะก็ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้เป็นการเปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะคะ
ค่ะลุงพลก็กำลังแกะแบบอยู่นะคะเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
แล้วก็ใส่แบบใหม่นะคะเพื่อปิดกั้นตรงนั้นนะคะเนาะก็ รอดูนะคะว่าลุงจะทำอะไรต่อนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีการ เปิดตัวสินค้าใหม่นะคะทีฟีคอฟฟี่นะคะ
เจ้าจะเหยียบตะปูได้ตะปูเคยงออะไรถ้ามันลอกอะไร
ก็
มาให้อยู่ในตะปูเคยงอน่ะ
อย่าลืมนะคะเอฟ ซี ซื้อในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ
บ่แพ้แนวเห็ดไว้เมื่อวานอันนี้มั่งออกแล้วเอามาใส่ได้คือเก่า ห่างนะ เอา ไปเลย ทุบไปเลยตอกลงมาอีกแล้ว ตอกไม่ได้พอดีกับเบส โทษดี พวกมีไหมครับผมก็ตอบ เอาหัวก้อนไหมตีโบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพอดีก็แบบอยู่ใจบอก ตีรัดแบบใจบอก มันโอ้ยขอยก็ให้เจ้าตีเอาวะนั่นนั่น ถอนออก หาแนวเขา หาแนวห้องหัวมันค้อนเนี่ยหักเลย เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆ ไม่ได้หักนะครับตามค้อน เอาเลี้ยงเอา เลี้ยงมันพอดีตาเจ้าฮะ พอดีเจ้าฮะ หันละ จะเลี้ยงถึงหลายเคยฮ้อนแด้ พอดีบ่
แล้ว
โอ้ยังห่างคือเก่าเนาะ ตาถั่วแต่ว่า พอแล้ว มองเดี๋ยวจะตอกตีหาเข็มบ่ได้นี่แต่แล้วบอกให้เล็งนะโอ้ตักเอ็ดงานสมีก็เหงื่อออกเนาะ
มันฮ้อนเนาะ
เหงื่อโพดออกเนาะ หมายหาแนวน่ะ บ่แพ้หน้าโจ้ อ๋อ จะได้รักเล็กได้เนี่ยนะ
เนี่ยนะ ก็
นั่นจะเหยียบเลือดตะปูเคยงอเลย นั่นน่ะรักง่ายไปพี่ใช่ไม่ใส่พี่ใช่ปะ
นี่นะคะก็รอดูลุงนะคะว่าจะทำอะไรนะคะ
บอกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยเนาะโอ้ มันรักมันอันนี้หัวหน้าไปรักเขาอันนั้น เอานะถอนเอาน่ะต้นหน้าเจ้าน่ะมันมีเออ เออ งอเลยตัวนั้นงอเลย เอาด้ามค้อนแม้เอา เอาด้ามค้อนตีมันหักเลยมันน่ะนะเห็นว่ามันห้อยนะเห็นมันนี่เนี่ย เอามองมันเป็นเหล็กแม่ตีมองไฟเบอร์หุ้นเบิร์ดละค้อนนะ
ครับ
เอาสิตายยังใส่เครื่องมือสร้างบ่เป็นอยู่ พ่อพอจะอายุร้อยปี ได้ได้ได้
กระทบกระเทือนหลายคนนะครับ
เอา ต่อได้แม่
<laughs>
เกี่ยวใส่มือเลยแม่เนาะต่อกันเนาะย่านแต่มันถึง ย่านแต่มันถึงเนื้อไหมเนาะต่อถึงแต่เปลือกมัน
พอดี เดี๋ยวโอ้ยจะขับกันละเอา
ลุง ลุง
ไม่ทำ
ดีไหมครับ
ลุง
มาไม้น้อยๆมาค้ำ
มันแบะออกอะลุง
ไม้ไผ่ก็ได้นะไม้ไผ่ก็ได้เอาไม้ไผ่นะ
ลุง ลุง มันแบะออก
ครับเดี๋ยวมันก็ตั้งพี่
อ๋อครับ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 
เดี๋ยวมันก็ตั้ง ตอกยิบไปก่อนมันจะล้ม
โอ้ย
ใช้เก่งมากเลยต้องเห็นอยู่ละตอกตะปูแบบนี้นะ ตอกคือจังไง ตอกครั้งละสีเนี่ยตอกแบบนี้บอกเขาตอกครั้งละสีตอกแบบ
โอ้แดดร้อนเร็วเนาะ
แดดร้อนเนาะ
เออไม่ได้เอาหมวกมาด้วยเขาใส่หมวกกันหมดเลยเราไม่ได้ใส่อยู่คนเดียว
เรียบร้อย
ใส่หมวกพี่ซื้อหมวกใบใหญ่ๆมาใส่ดิร้อน
มีอยู่ในรถหมวก
เอ้ย นี่เด่นมันมีอยู่เนี่ยยุบเอาเลย
อันนี้ก็ช่างพงกับ แอดชัยนะครับ ช่วยกัน สองคน นะครับ ก็นี่ ก็สองคนสามคนนะครับลุงพลไทยบ้านนอกโจ้
แล้วตัวนั้นมันตีคำยันดิ
วันนี้ก็เทชั้นที่สามแล้วคือชั้นสุดท้าย นะครับ
เออ เอาคำยันตัวใหญ่ดิ เอาปลายแหลมมาติ๊กมันน่ะ
เบรกไปแล้ว อยู่อยู่ส่วนพุ่นกับพี่ได้ พี่หมดแล้ว
ปลายแหลม
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกเด้อพี่น้องเลย
รหัสลับ
รหัสลับ
ยังไม่ลงคลิปอีกเสียเอ้ยได้ไรอ่ะ เดี๋ยวไปลงคลิปป่ะ ไปไปลงคลิปไป
ผมลงคลิปหนึ่งนะคุณลุงไปฮอดสี่โมงแรง
แล้วกันไม่ต้องไปก่อน ไกล
โอ้
ตอนนี้กล้องไทยบ้านนอกอยู่กับ ไทยบ้านนอกว่า คลิปที่หนึ่งจะลงประมาณสี่โมงแรง
ไกล
ไม่ต้องไป
วะ
เอ้าโจ โจฝีมือลุง
ลงแค่เลย
โอ้
แล้ว
อ้าว
จะก่อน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 
ลุงเห็นดาวแล้ว
โอ้ไม่เข้าครับไม่เข้ารุ่นนี้ไม่เข้า
เตะเลยนะ
รุ่นนี้ไม่โยโย่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านไม่ได้เป็นนำน้ำเขาอยู่
โจโจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
แก้เขินในการยกคอนหาคนน่ะ ดูมันชุบมือค่อยแตกเลย
โจไปเป่าเป่าโจเป่าเป่าพูดพูดก่อน
ไอ้ตีแบบแค่นี้กับตีมือเดียวเลย
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสัก
ลุงปล่อยมือเนี่ย เดี๋ยว
ก็เบิดแห้งไปแล้วบ่ลุงพันธุ์
เอออย่างเงี้ยมัน
นี่คือบรรยากาศการทำงานล่าสุดจาก
ได้กินเลยได้กินใช่เลยนะ
ก็บ้านจำปา
มาพี่พี่ชัยตีเนี่ยไอ้ไอ้คล่องแคล่วว่องไวอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมทั้งสองช่องเสือพาไปไทยบ้านนอก
จักเป็นบ่อยากมาจับมาต่อยเลย
ไอ้ไอ้
โยหน้าโยหลังอยู่
เอามืออาชีพเข้าไปเออ
มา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 คอนมา
สำคัญนะวันนี้จะมีงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่
รวดเร็วทันใจ
ที พี Coffee นะฮะอย่าลืมอย่าลืมสั่งซื้อกาแฟนะไม่ว่าจะเป็น
ย่ามันเจ็บ
ผลิตภัณฑ์อื่นๆของมนโอมพงษ์
โอ้
ครีมเซรั่มเจล
นี่เนาะ
แก้ว
ล้างหน้าเจลอาบน้ำ
พัก
เออเอา
พาสเลต้าคือแพรศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก ด้วยว่าให้กับ ในนามช่อง YouTube ช่องไหนนะซื้อกาแฟ
นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะนี่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ซื้อสินค้านะคะ ที พี Coffee นะคะ แล้วก็ ที พี Skin นะคะมน บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ